ค่ะ วันนี้จะมาอัปเดตราคาทองวันที่ หก พฤศจิกายน สองห้าหกสาม นะคะ ซึ่งราคาทองเมื่อวานนะคะ มีการปรับทั้งหมดนะคะ อยู่ที่ สาม ครั้งค่ะ ปรับเพิ่มขึ้นรวมอยู่ที่ สองร้อย บาท
เดี๋ยวเราไปดูราคาทองวันนี้กันเลยนะคะ ก่อนที่จะไปดูฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ
ค่ะ ราคาทองตามประกาศสมาคมค้าทอง ณ เวลา เก้านาฬิกายี่สิบสี่นาทีครั้งที่หนึ่งนะคะ ราคาทองแท่ง เก้าสิบหกจุดห้า ขายออกอยู่ที่ สองหมื่นแปดพันสองร้อย บาท รับซื้ออยู่ที่ สองหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ส่วนทองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้า นะคะ ขายออกอยู่ที่ สองหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท รับซื้ออยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันหกร้อยสามสิบหก บาท หกสิบแปด สตางค์ค่ะ เช้านี้ปรับเพิ่มขึ้นอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ส่วน spot gold นะคะ เมื่อคืนเคลื่อนไหวอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบหกจุดแปดศูนย์ ดอลลาร์นะคะ ส่วนเช้านี้นะคะ ล่าสุดอยู่ที่ หนึ่งเก้าสี่สามจุดห้าศูนย์ ดอลลาร์ต่อออนซ์ค่ะ และทองคำโลกนะคะ ล่าสุดอยู่ที่ หนึ่งเก้าสี่สามจุดสี่ศูนย์สาม นะคะ ปรับลดลงอยู่ที่ ศูนย์จุดสามสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนค่าเงินบาทนะคะ ล่าสุดอยู่ที่ สามสิบเอ็ดจุดหกเก้าแปด นะคะ ปรับลดลงอยู่ที่ ศูนย์จุดสองศูนย์เปอร์เซ็นต์ ค่ะ มาดูกันต่อในส่วนของราคาทองรูปพรรณนะคะ ก็จะมีทองครึ่งสลึง หนึ่งสลึง สองสลึง หรือ ห้าสิบ ตังค์ แล้วก็ หนึ่งบาทนะคะ ราคานี้ยังไม่รวมค่ากำเหน็จนะคะ ซึ่งค่ากำเหน็จของแต่ละร้านจะแตกต่างกันออกไป ขึ้นอยู่กับรุ่นและก็น้ำหนักต่อกรัมของราคาทองแต่ละชนิดนะคะ ดูในส่วนของราคาทองออสสิริสแล้วก็ฮั่วเซ่งเฮงกันต่อนะคะ